สุรินทร์แลนด์ มาดูแคทลงจากเทเลอร์หางโรเบิร์ตกันนะฮะ หางยาว ผู้ขับเวิง ไฟเลี้ยวไม่ติด ไฟเลี้ยวไม่ติด ไฟเลี้ยวไม่ติด